อาแม่แม่อานี่ผู้บุกเบิก วิทยาเขตสกลนคร อันนี้จะเป็นบ้าน อันนี้บ้านแป้นครับอาจารย์พ่อครับ ครับเดี๋ยวจะมีจัดเซตไว้ให้ครับ เนาะ ครับ อันนี้ของบ้านท่าแร่ครับก็จะเป็นข้าวข้าวก็จะมีสามสามอย่างครับอาจารย์พ่อครับ อันนี้พ่อกำนันท่าแร่ครับ
ส่วนประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเลยเหรอ เออ
อย่างอย่างพวกเนี้ยเวลาเวลาเอาไปให้
นี่มันแบบ
เราจะคัดให้เหมาะสมสำหรับพื้นที่สกลนครโดยเฉพาะเพราะว่าคัดอยู่ที่นี่
ต่อครับ
เลยพื้นที่ใหญ่
ที่ยังไม่ถูกต้องก็เรียนเชิญคณะทอค่ะต้องขอบคุณทางทอก็ไปช่วยการแปรรูปสมุนไพรการทำจักสานแล้วก็มีวิจัยการตลาดโดยคณะสวไปช่วยนะคะแล้วหลังจากนั้นเราได้ความรู้แล้วเราก็มาออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ใหม่จากข้าวที่มัดถุง โดยใช้พลาสติกธรรมดาเราก็มาทำออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็แปรรูปสาร บวกกับร้านน้องนิดใหญ่สุดในสกลแล้วก็ปั๊มเชลที่อยู่หน้า ใกล้ๆกับโรบินสันนะคะแล้วก็มี เค ยู Premium เด็กวัยรุ่นที่อยู่ในหมู่บ้านมาทำ Lazada Shopee ให้มาไลฟ์สดให้นะคะก็เลยเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะคะ
น่ากินไหม
น่ากินค่ะเดี๋ยวคือมีทุกอย่างให้ท่านอธิการจับ
อันนี้ไม่ไม่ได้ชิมแล้วอาจารย์จะให้ดมกลิ่นอันนี้จะเป็นกลิ่นครับอาจารย์เราจะเป็นผงที่เป็นเป็นดมกลิ่นครับอาจารย์ง่าย
กินดีมาก
ครับเป็นแกงอ่อมนะ
อบที่มอเกษตรค่ะอาจารย์
ครับ สามารถสำเร็จรูป
ฮะ
อบที่มอเกษตร
อบนะ
ดำเนินการที่มหาลัยเกษตรศาสตร์เลยอาจารย์
ดูดีขายดีไหมอ่ะ
ตอน
มีแกงอ่อมแล้วก็แกงหน่อไม้
โครงการเพิ่งปิดวันนี้ค่ะทางเราเพิ่งปิดโครงการ
ขายนะ ดีมากดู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 น่าซื้อดูน่าซื้อมาก
ค่ะก็เลยเอามาจัดให้ อร่อยด้วยนะคะอันนี้อันนี้หน้าตาอันนี้เป็นสูตรของอาจารย์คณะทอด้วย
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
ใช่ครับ
ไม่เผ็ด แต่ในขมิ้นเนี่ยเคอร์คูมินอยด์เนี่ยมันช่วยลดการท้องอืดพอกินคู่กันไปอ่ะมันทำให้อืดน้อยลง
เหรอ แม้กินกล้วยก็อร่อยอยู่แล้วนะ
ไม่แต่มันอร่อยขึ้นแล้วมันมีคุณแบบมันเหมือนมีกิมมิคมันขายดีค่ะเพราะว่ามันคือใส่ขมิ้น
เหรอ เหรอ แต่ดูแพคเกจจิ้งน่าน่าซื้อนะ
ขมิ้นชันมันแก้การโรคกระเพาะอาหารท้องอืดใช่ไหมเขาใส่ไปนี่เป็นน่าจะน่าจะเป็นแบบแนวคิด
อันนี้รอ
ชาวบ้าน
รอให้อาจารย์พิจารณาที่เคยูพรีเมียมเลย
เอา ก็เอาเลยผมคิดว่าน่าสนใจนะน่าจะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดู
เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าไม่ต้อง
ดูที่ตอบให้หนู
นะ
ค่ะ
ไม่ต้องคิดค่าบริการ
แม่แม่แม่มดที่ตัว
นะ เอาเนี่ย
เลยอร่อยมาก
อยากให้อาจารย์ชิมเลยครับอาจารย์
อร่อย
จริงไหม
ในเฟสต่อไปพวกเราจะ ให้ร่วมกับ
อืมอร่อย
เพื่อที่จะดูว่าเขามีสารอาหารอะไรบ้าง
ผมคิดว่ารสชาตินี้มันไม่เค็มมาก
มีค่ะ
นะแล้วก็ไม่เผ็ด นะรสชาตินี้ดีเลยแต่ว่าสารอาหารอะไรก็ก็ไปวัดกันมา
ครับ ได้ครับ
กลุ่มเหล่าพอแดงเนาะบ้านหนองปลาน้อย
อันนี้อะไร ปลาป่น
ก็ทุกกลุ่มนะคะที่อยู่รอบหนองหานโดยเฉพาะในเขตของเมืองนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากมอเกษตรค่ะมาเป็นวิทยากรนะคะ
นี่ก็ทำงาน
ในการทดลองในการทำวิจัยนะคะสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านอันนี้ก็จะเป็นบ้านหนองปลาน้อยที่เขตตำบลหนองปลาแดงวันนี้รู้สึกจะมาสองกลุ่มนะคะของหนองปลาแดงเนาะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะโกแดงมีมีหมู่สามหมู่ห้าหมู่เก้า
อ่า ค่ะ อ่าอยากได้เพิ่มอยู่ค่ะอาจารย์
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวปีหน้าหรือไม่งั้นก็
ท่านอธิการคะอ่ามันมีช่วงหนึ่งปลาซิวน้อยมันขึ้นเยอะ
ครับ
นะคะบางทีทำยังไงถึงจะเพิ่มมูลค่าได้ทำไปแห้งอย่างเดียวแต่ว่าทำยังไงถึงจะสู้ตลาดแล้วก็ เขาเรียกอะไร
รักรักษาเก็บไว้นาน
มันมัน เก็บไว้ได้นานแล้วก็เป็น ผลิตภัณฑ์ที่ สากลมากขึ้นไม่ใช่แค่ว่าปลาซิวใส่ถุงแล้วขายแบบนี้คงจะต้องอาศัยทางมอเกษตรไปช่วยพี่น้องค่ะมันเป็นช่วงฤดูปัจจุบันนะคะ
นี่จะจะดมที่หมดแล้วนะครับอาจารย์อันนี้เอาไว้ให้อาจารย์โชว์ให้อาจารย์เฉยๆนะครับเหมาหมดแล้วนะครับอาจารย์
ว่า
อันนี้มีมีบริษัทมาเหมาแล้วค่ะบริษัทของพนักค่ะ
โดนเหมาแล้วครับอาจารย์โดนมา ครับของสกลนะอาจารย์
เพราะว่าโมเดล
แบรนด์หอมสกล
มาจากอะไร
โมเดลท่านขาท่าน
ท่านขาท่านดมเลย
จะ
หลายอย่าง
นี่สี่สิบห้าบาทครับอาจารย์
มีหลายอย่างแพ็กเกจสวยตอนนี้เขาเหมาแล้วค่ะ
กลิ่นดีมาก กลิ่นดีมาก
ตอนนี้เหมาหมดแล้วอันนี้เอาโชว์ให้อาจารย์เฉยๆครับ
โดยนั่นแน่อะไรที่เหลืองๆที่เขาดมๆกันน่ะ
อันนี้อันนี้
ครับ
ดีกว่า
กลิ่นดีมาก
ใช่ค่ะเดี๋ยวหนู
ครับ
อันนี้อธิบายหน่อย
หมด เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีกระเช้าให้
ใส่อะไรบ้าง
กลิ่นดีมากกลิ่นดีมาก
นะคะ
กลิ่นดีมากกลิ่นดีมาก ลองไปจำหน่ายสักคันหนึ่งเอาสินค้าทั้งหมดไปวางที่
ท่านท่านท่านรองท่านรองอธิการว่าจะให้ช่วยไปอยู่ค่ะท่านรอง
เนาะ เนาะ
ท่านรองครับท่านรองครับ
ค่ะ อร่อยที่ไหน
รถสิบล้อไป
อร่อย
ที่อร่อย
แล้วนี่ก็กลิ่นดีมากกลิ่นดีมาก
หนึ่งแผ่นเลย
ยาหมอง
นะเดี๋ยวผมพูดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคุย
นิดหน่อยละ
ครับ
กัน กลิ่นดีมาก เมื่อกี้อันนี้บอก
คู่แข่งหงไทย
ครับได้ครับอาจารย์เดี๋ยวเราแซงคิวให้นะครับอาจารย์เพราะว่าเรามีคิวออเดอร์เยอะมากเลย
ไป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 
เราก็ต้องขอบคุณท่าน
อาจารย์ครับขอขออีกหน่อยครับอาจารย์เดี๋ยวจะมา
ท่านนายอำเภอนะคะช่วยดูแล
กันครับ
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็มีปลาเค็ม ครับ
ปลาร้าเค็มสมุนไพร
เราก็เข้าไปช่วยในการส่งเสริมแพคเกจจิ้งและก็แปรรูปเพิ่มเติมครับอาจารย์
มันปลาอะไรปลานิลปลานิล
ปลานิลค่ะ
แล้วยังไงมันมันเค็มจริงไหม
เค็มค่ะ
เป็นปลาร้าเค็ม
แล้วกินกับอะไรกินกับอะไร
ก็แต่ต้องปรุงเครื่อง
คือทอดทอดแล้วก็ใส่สมุนไพร
อ๋อเหรอ
ค่ะทอดแล้วก็
แต่ดูแพ็กเกจจิ้งน่าซื้อนะ ผมว่า เริ่มได้แล้วเนี่ยเริ่มได้แล้วเนี่ย นะเริ่มได้แล้วเนี่ยดีมากมาก
มีปลาร้าชาวบ้านจากที่เคยทำปลาร้าพวกหนูก็มาแบบทำเป็นให้มันดูมีแบรนด์ขึ้นค่ะ
ใช่ใช่ ดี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  ดี มันต้องมีอย.ไหม
อ่านี่เฟสนี้หนู
เฟสแรกครับอาจารย์
ไม่ได้เพราะว่า
เฟสหน้า
รอรอเฟสสองครับอาจารย์เฟสสอง
หลายกลุ่มทำทั้งผักทั้งชามค่ะอาจารย์ปิดโครงการไปแล้วค่ะอาจารย์แต่ว่าพวกเรายังทำได้ทำอยู่นะคะ
แล้วขายดีไหม
ได้รายได้มากค่ะอาจารย์ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแล้วก็
ครบหมด
ค่ะ เหนือน้ำค่ะ
ตอนนี้ปิดโครงการไปแล้วแต่เราปักหลักเป็นหมู่บ้านเกษตรศาสตร์ไปแล้วครับอาจารย์
ดีฮะได้ช่วยอะไรก็บอกมา
ค่ะ
นะยินดียินดี
ค่ะตอนนี้ก็
อันนี้ดาวเรืองเหรอ
ก็ ใช่ค่ะ
ครับ
ผสมกันถ้าฝางจริงๆเป็นสีอะไร ถ้าฝางจริงๆเป็นสีอะไร
มันจะเป็นสีชมพูค่ะอาจารย์
สวยนะเนี่ย มันเคมีใช่ไหม
ตอนนั้นจะเป็นฝางกับคามครับ
อ๋อก็สวยดีก็สวยดี
เลือกค่ะ
ดีดีก็มีหลากหลายให้เลือกอันนี้อันนี้โคลน โคลนนี่คืออะไรหมายถึงว่าเอาดินอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าจะมีหลายหมู่บ้าน
สวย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 จะเป็นยังไง
อันนี้ชมพูก็คือเส้นพุ่งเส้นยืนนี่จะเป็นคามออกมาก็เลยจะโทนม่วง
อันนี้อันนี้เป็นผ้าอะไรเนี่ย
เป็นผ้าคลุมไหล่ ชื่อลายกีบเข้ม
ส่งต่างประเทศนะคะอาจารย์
สวย
ชื่อลายกีบดอกฝ้าย
เงินเท่าไหร่เนี่ย
ก็นี่ค่ะที่ทำหกห้าสิบอันนี้เป็นราคาผู้ประกอบการ
โอ้โหราคาสุดยอด
เป็นราคาผู้ประกอบการนะคะ
อยากให้ขายอย่างนี้แหละไม่อยากให้ขาย
ค่ะอาจารย์ดูเนี่ยค่ะ
จริงๆเราขายกันตัวตัวนี้จะเป็นดาวเรือง
พันห้าค่ะอาจารย์
อันนี้เราออกแบบ
ยังอยู่ค่ะอาจารย์
ปีนี้เกษตรแฟร์ขอ สิบสองเมตรนะครับอาจารย์ครับ
ดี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 
สกลนครจะไปตั้งบูธ
อันนี้ร่วมกันกับทีมอาจารย์มทรค่ะมหาลัย
ที่บางเขน
โอเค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 
ทำร่วมกันค่ะอาจารย์
สวยสวยชอบชอบ
ครับ
จริงๆ เดี๋ยวไว้ไปขายเกษตรแฟร์เดี๋ยวซื้อ
ก็ ก็ก็เลยทำให้พวกหนูเป็นแก๊งสามมหาลัยค่ะอาจารย์
นะ ดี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 นะ
แก๊งอาจารย์หนูค่ะ
แล้วก็ร่วมกันเลยร่วมกันร่วมกันร่วมเกษตรกรด้วย
แล้วก็แก๊งเกษตรกรค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะ
อ๋อจะเป็นชาเป็นชา
ค่ะค่ะ อาจารย์ขาย
ไอ้นี่ก็ไอ้ไอ้ดินดินมีชีวิตใช่ไหมจากโครงการดินมีชีวิตใช่ไหม
วัดวัตถุดิบมันดีนะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยังอยู่ไหมดินมีชีวิตยังอยู่ไหม
นู่นนู่นนู่นยังอยู่เลยค่ะอาจารย์ ค่ะเห็นไหม
กินดีมาก
ยังเหมือนเดิมค่ะ
กินดีเป็น
อย่างได้สองตัน
ไม่หมายถึงว่าเราเอานี้ไปใส่ดินเหรอ
ตอนตอนนี้
เผาเสร็จแล้วเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นไหมหรือว่าไปไปไปทำ
อย่างอื่นตอนนี้ก็คือมี
ตอนนี้มีค่ะอาจารย์
เหมือนกับเราจะทำไบโอชาอย่างนั้นใช่ไหมเนี่ย
จำจำมีมีทหาร มีทหารมาเขาว่าจะไปทำไอ้จรวด